ที่จะถูกทำร้ายนะครับส่วนสหรัฐอเมริกาที่มีการปล่อย2แม่ลูกกลับมา สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเอาเสบียง ไปแลก กับ2แม่ลูกชาวสหรัฐอเมริกากลับประเทศสถานการณ์จนถึงขณะนี้ประเทศไทยจึงเข้าสู่สภาวะเสี่ยงอย่างต่อเนื่องและผลของความเสี่ยงที่ผมเตือนไว้ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นจริงแล้วนี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศครับการต่างประเทศวันนี้มีประเด็นร้อนๆหลายเรื่องฮะที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและเข้าสู่สถานการณ์ที่บานปลายเกี่ยวข้องกับมุสลิม เริ่มต้นเป็นที่หดหู่เมื่อชาวปาเลสไตน์นะครับดิ้นรนเข้าตาจนหาทางออกหลบหนี ออกจาก ทางเหนือของฉนวนกาซาขณะที่อิสราเอลคุกคามหนักขึ้นเรื่อยๆยกพลโจมตีนะครับใหญ่ภาคพื้นดิน สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าที่โรงพยาบาลอันซิฟาซึ่งเป็นโรงพยาบาลสำคัญที่สุดของนครกาซาซิตี้นะครับมีผู้หญิงและเด็กๆที่เจ้าที่ประมาณการว่าประมาณ 35,000 คนนะครับ เข้า อยู่กันอย่างแออัดในห้องโถงและระเบียงที่เต็มไปด้วยคราบเลือดรวมทั้งอยู่กันบนพื้นดินของโรงพยาบาลบางส่วนนั่งติดกันใต้ต้นไม้ ตลอดจนภายในห้องล็อบบี้ของอาคารโรงพยาบาลด้วยความหวังว่าจะได้รับการคุ้มครองจากการสู้รบ นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ น่าสนใจฮะปรากฏว่าผิดหวังอิสราเอลผู้เชี่ยวชาญด้านงานวิเคราะห์ นะครับวิดีโอชี้ฮามาสไม่ใช่เป็นคนยิงจรวดโรงพยาบาลกาซา โรงพยาบาลแห่งหนึ่งถูกทำลายโดยเหตุระเบิดส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต500 คนจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข นะครับเจ้าที่อิสราเอลเปิดเผยคลิป2ชิ้นที่อ้างว่าพิสูจน์ได้ว่าโรงพยาบาลถูกเล่นงานโดยจรวดลูกหนึ่งของนักรบฮามาส โดยในวิดีโอเป็นภาพที่บรรดาจรวด ปาเลสไตน์ยิงออกมากำลังพุ่งหาทิศทางไปทางตะวันตกและดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ตกเป็น จุดเสี่ยงนะครับและ เกิดแสงวาบตกใส่โรงพยาบาลพร้อมกันอ้างสามารถดักฟังการสนทนาทางโทรศัพท์ ที่เป็นเสียงการสนทนาของพวกกลุ่มฮามาสที่พูดว่าจรวดที่ยิงออกมานั้นไม่เป็นไปตามคาดคิด และตกใส่ฉนวนกาซาโดยเฉพาะ บริเวณโรงพยาบาล นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ไฟเขียวถล่มต่อสหรัฐอเมริกามีการกดดัน UN หนุนอิสราเอลป้องกันตัวเองนะครับหลังขวางมติเรียกร้องหยุดยิงในฉนวนกาซา สหรัฐอเมริกาเสนอร่างมติต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่ระบุว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ในการป้องกันตนเอง และเรียกร้องอิสราเอลหยุดส่งออกอาวุธให้กับพวกนักรบที่ก่อการร้ายที่กำลังคุกคามสันติภาพและความมั่นคงทั่วภูมิภาคหลังจากที่ช่วงกลางสัปดาห์สหรัฐอเมริกาเกิดความ ดำเนินการขัดขวางมติของ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ที่เรียกร้องให้หยุดความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับนักรบฮามาสมาหมาดๆนะครับอีกประเด็นก็เกิดเหตุการณ์ เซลคิงกิมีการพบ เรือคาโก้จีนป่วน เพี้ยนพื้นที่ท่อส่งใต้ก๊าซระหว่างฟินแลนด์กับ เอสโตเนียนะฮะ โดนโจมตีแต่ปูตินโร่ปฏิเสธไม่ได้เข้าไปทำการเกี่ยวข้อง สำนักข่าวเอเจนซี่และรอยเตอร์รายงานว่าตำรวจ เฮลซิงกินะครับบอกว่าล่าสุดพบเรือคาโก้หมีขาว นิวนิวนะครับบังเอิญในช่วงเวลาที่จุด ท่อส่งก๊าซในทะเลระหว่างฟินแลนด์กับเอสโตเนีย ถูกมือมืดนะครับที่เฮลซิงกิเชื่อว่าเป็นฝีมือของเครมลินทำการโจมตีเมื่อ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ผู้นำรัสเซียรีบออกมาปฏิเสธที่ท่อส่งก๊าซรั่ว อาจเกิดจากเรือนะครับสมอเรือหรือแผ่นดินไหวด้าน ออสโล ค้นพบเรือจีนและตามประกบตั้งแต่พบลอยลำบริเวณนอกชายฝั่งของนอร์เวย์ นะครับอีกเหตุการณ์นะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็กล่าว จะสร้างระบบโลกใหม่นะครับแทนของเดิมที่กำลังเกิดขึ้นหลังสงครามโลก โลกปัจจุบันที่นำโดยสหรัฐอเมริกากำลังหมดแรงแต่วอชิงตันกำลังสร้างระบบใหม่ขึ้นมาแทน จากคำพูดของประธานาธิบดีโจไบเดนระหว่างการปราศัยกับบรรดาผู้สนับสนุนอย่างไรก็ตามในส่วนของฝ่ายตรงข้ามของผู้นำรัสเซียและจีนนะครับกลับมองเป็นอย่างอื่น คำกล่าว ระหว่างการปราศัยในวอชิงตัน พูดโอ้อวดว่าได้โน้มน้าวให้ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ส่งมอบการช่วยเหลือทางการเงินให้แก่ยูเครน และลงนามข้อตกลง ทางรางและท่าเรือกับทาง EU อินเดียซาอุดิอาระเบียนะครับระหว่างการประชุมซัมมิตในนิวเดลีเมื่อเดือนที่แล้ว อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เบื้องลึกของโจไบเดนขอเนทันยาฮูนะครับอย่าเปิดสงครามกับฮิชบอลเลาะห์ นะครับแต่กลุ่มติดอาวุธเลบานอนอ้าง กำลังก้าวหน้า ในใจกลางของการสู้รบ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนอยู่ระหว่าง อยู่ในกรุงเทลอาวีฟเมื่อสัปดาห์นี้ ขอผู้นำอิสราเอลอย่าขยายความขัดแย้งให้บานปลาย ใช้วิธีโจมตีฮิชบอลเลาะห์ก่อน ส่งเครื่องบินคาร์โก้ขนยุทธปัจจัยทางทหารเข้าไปอิสราเอลแล้ว 45 เที่ยว นะครับกองกำลัง IDF ของอิสราเอลสั่ง 14 ชุมชนยิวทางเหนือนะครับติดเลบานอนให้อพยพออก รองหัวหน้ากลุ่มติดอาวุธฮิชบอลเลาะห์อ้างนะครับทางกลุ่มอยู่ในใจกลางของการสู้รบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเทลอาวีฟต้องจ่ายราคาแพงที่ทำไว้กับปาเลสไตน์ นะครับ ในขณะที่ อดีตนายกรัฐมนตรีของปากีสถานนะครับ นาวาส ชาลีฟ กลับเข้า อิสลามาบัดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังหลบลี้ภัยในอังกฤษนาน 4 ปีฮือฮา นะครับวันแรกใช้ทั้งเครื่องบินฮอบินในประเทศ ไม่ต่างจากนักการเมืองโลกเสรี สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอดีตนายกรัฐมนตรีปากีสถาน นาวาส ชาลีฟวัย 73 ปีเดินทางกลับ กรุงอิสลามาบัดนะครับครั้งแรกในรอบ 4 ปีหลังลี้ภัยทางการเมืองที่อังกฤษนาน 4 ปีนะครับจากคดีคอร์รัปชันกลับเข้าสู่ อำนาจอีกครั้งฮือฮาวันแรกพบเดินทางโดยเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์เดินทางในประเทศเป็นส่วนใหญ่ไม่ต่างจากการนักการเมืองโลกเสรีทั้งอังกฤษและอเมริกัน นะครับอัญญะซีเราะสื่อ ของกาตาร์เปิดเผยว่าอดีตนายกรัฐมนตรีปากีสถานผู้เกรียงไกรวัย 73 ปีนะครับเดินทางเข้าสู่กรุง อิสลามาบัดด้วยเครื่องเช่าเหมาลำที่เดินทางมาถึงประเทศบ้านเกิด นะครับซึ่งคาดว่าชาลีฟลี้ภัยทางการเมืองในอังกฤษนานถึง 4 ปีคาดว่าจะเป็นผู้ปราศัยหาเสียงในบ้านเกิด ที่เมืองอารอและบรรดาผู้สนับสนุนต่าง แต่งทั่วเมืองด้วยป้ายประกาศพรรคสีเขียวและสีเหลืองรวมไปถึงโปสเตอร์แล้วก็ธงนะสื่อลอนดอน นะครับสื่อดอนของ ปากีสถานนะครับว่าเขา กล่าวต่อหน้าบรรดาผู้สนับสนุนว่ามีบาดแผลที่ต้องใช้ในการเยียวยา แต่ผมไม่มีความปรารถนาต่อการแก้แค้น เพราะนาวาสชาลีฟคนนี้มีเพียงความปรารถนาต่อความเป็นความดีเป็นดีอยู่ดีนะครับของประชาชนเท่านั้น นะครับ
ทุกศาสนาสอนให้ ศาสนาของใครใครก็รัก ถ้าเกิดว่ามีใครมาว่า ศาสนาของเรา เราก็รับไม่ได้ เพราะทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ผมเองผมก็รับไม่ได้ ยิ่งถ้าเกิดใครมาว่าอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่ง เป็นที่รักเคารพผมก็รับไม่ได้ พูดง่ายๆว่าอยู่ใกล้ๆผมกระโดดกัดคอหอยเลย แต่วันนี้เป็นวันแรก ที่มีคนด่าว่าพระเจ้าของผม เขียนมาในคอมเมนต์ แล้วก็เป็นวันแรก ที่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เพราะอะไร ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่มีศรัทธา แต่เพราะกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่ออกไปเรียกร้อง ที่ออกไป ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าพวกฮามาสพวกปาเลสไตน์ ถูกเหมือนกับไปเห็นอกเห็นใจพวกปาเลสไตน์ เราศาสนาเดียวกันต้องรักกันต้องช่วยเหลือกันอิสลามเป็นพี่น้องกันทั้งโลก แต่ไม่ใช่คนที่ทำผิดและเป็นอิสลามเหมือนเราที่เราจะต้องไป
ในกรุงเทพมหานครปรากฏว่าเกิดการชุมนุมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับตอนนี้ กลุ่ม ที่มีการเคลื่อนไหวนะที่ต่อต้านมุสลิม นะอปพสนะก็มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเช่นกัน สถานการณ์ตอนนี้ จากที่เศรษฐาได้โพสต์ทวิตข้อความโจมตีกลุ่มฮามาสนะครับ กำลังทำให้ประเทศไทยเข้าสู่อันตรายซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอด นะครับถึงแม้ว่าจะไปขอซาอุดิอาระเบียในการช่วยเหลือ แต่ทำให้ประเทศไทยเข้าสู่สงครามและเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งอย่างที่ไม่ควรจะเป็น ตอนนี้สถานการณ์ในภาคใต้เข้าสู่สถานการณ์ที่ไม่สงบอีกครั้งหนึ่ง นะครับมีการก่อการร้ายจากกลุ่มมุสลิมนะครับไม่ทราบฝ่าย ที่กำลังสร้างสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในขณะที่ในกรุงเทพมหานครก็มีกลุ่มมุสลิมทำการชุมนุมประท้วง ที่บริเวณหน้าสถานทูตอิสราเอลในขณะที่อิสราเอลก็ทำการโจมตี สนามบินนะครับและโจมตีฉนวนกาซาอย่างหนัก นะครับแต่ละฝ่ายก็ซัดกันไปมาฮะว่าเป็นฝีมือของ ฝ่ายตรงข้ามนะครับทำให้จนถึงขณะนี้ สถานการณ์สงครามในอิสราเอลกำลังบานปลายนะครับและ สงครามขยายตัวเป็นวงกว้าง รัฐบาลของไทยนะครับได้แต่เพียงเจรจาเอาคนไทยกลับมาตอนนี้มีคนไทยได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีก2รายเสียชีวิตไปแล้ว30รายนะครับถูกจับเป็นตัวประกันเพิ่มอีก2รายเป็น19รายนะครับมีผู้ประสงค์เดินทางมา 8,000 กว่าราย ยังต้องการอยู่อีกที่เหลืออีกประมาณ 500-600 รายยังคงต้องการอยู่ในอิสราเอลเพราะคิดว่าสงครามไม่ลาม ไปถึงตนเองสถานการณ์จนถึงขณะนี้กำลังเดือดร้อนมายังประเทศไทยแล้วนะฮะอย่างที่ผมเรียนไว้การแถลงการของเศรษฐาทวีสินถึงผิดพลาดถึงแม้ว่าจะให้กระทรวงการต่างประเทศแก้ไข แต่ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นคนไทยยังเป็นเป้าหมายนะครับในการที่จะถูกทำร้ายนะครับส่วนสหรัฐอเมริกาที่มีการปล่อย2แม่ลูกกลับมา สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเอาเสบียง ไปแลก กับ2แม่ลูกชาวสหรัฐอเมริกากลับประเทศสถานการณ์จนถึงขณะนี้ประเทศไทยจึงเข้าสู่สภาวะเสี่ยงอย่างต่อเนื่องและผลของความเสี่ยงที่ผมเตือนไว้ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นจริงแล้วนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และ ฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ